ถ้าพยายามแล้วแต่ยังไม่สำเร็จแก้แบบนี้ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่พี่อยู่ม.6 ที่พี่สอบไม่ติดครั้งแรก และมีคนถามพี่ว่าตอนนั้นพี่เอาจริงหรือยัง พี่ตอบแบบมั่นใจ 100% เลยว่าเอาจริงแล้ว และถ้าถามอีกว่าพี่พยายามมากพอหรือยัง พี่ก็ตอบแบบมั่นใจว่าพี่พยายามเยอะมากๆแล้ว พี่เอาจริง พี่ใส่สุด พี่ตั้งใจมากๆแล้ว และพอพี่มีโอกาสสอบอีกหนึ่งรอบ พี่ได้สอบติดวิศวะลาดกระบัง พี่ก็เลยสรุปเป็นแนวคิดที่ว่าที่เรายังไม่สำเร็จ มันไม่ใช่เพราะเราไม่เอาจริง มันไม่ใช่เพราะเรายังพยายามไม่มากพอ มันไม่ใช่เพราะเราไม่ตั้งใจ แต่เรื่องที่มันมีความหมายกับเรามากๆ ที่มันเปลี่ยนอนาคตอ่ะ มันแค่ต้องใช้เวลา พี่ก็บอกไม่ได้หรอกว่ามันอาจจะ1เดือน2เดือน3เดือน4เดือนบอกไม่ได้ แต่สิ่งที่พี่ชัวร์และมั่นใจมากๆก็คือถ้าเรายังลุยต่อยังไปต่อ เรายังเล่นไม่เลิก เดี๋ยวมันจะสำเร็จ เดี๋ยวมันจะเห็นผลแน่นอน ดังนั้นถ้าใครที่กำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันยังไม่เห็นผล มันยังไม่สำเร็จ ให้รู้ไว้ว่าเราตั้งใจแล้ว เราพยายามแล้ว เราเอาจริงแล้ว แต่แค่มันต้องใช้เวลา ดังนั้นไปต่อนะ เรามาถูกทางแล้ว